วันนี้เรามาทำเมนูเต้าหู้ยูนานผัดหมูกันเลยค่ะ ง่ายมากๆสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มแรกเรานำเต้าหู้ออกจากถุงก่อนนะคะ แล้วพักไว้ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มหั่นหมูค่ะ หั่นเป็นชิ้นนะคะ พอดีคำค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มหมักหมูค่ะ จะหมักยังไงก็ได้นะคะ ตามใจชอบจะใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วหรือว่าใส่น้ำตาลหรือใส่อะไรนะคะ ตามใจที่ชอบเลยค่ะ เพราะว่าแต่ละรสก็จะไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่เราชอบค่ะ เรามาเริ่มหั่นเต้าหู้กันต่อเลยค่ะ เต้าหู้หั่นง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ามีความนิ่ม แล้วก็พอดีนะคะ ไม่เหลวจนเกินไป แล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปค่ะ เต้าหู้ยูนานของเขานี่ดีจริงๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ตั้งเตาให้ร้อนค่ะ ใช้ไฟปานกลางถึงแรงนะคะ แล้วเทน้ำมันลงไปค่ะ แล้วแต่บ้านนะคะ จะใช้น้ำมันมะกอก น้ำมันมะพร้าว หรือว่าน้ำมันพืชใดๆนะคะ ใช้ได้หมดเลยค่ะ จากนั้นเราก็รอน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเราจะดูออกได้ยังไงว่ามันได้ที่หรือยังใช่ไหมคะ เราก็รอจนกว่ามันจะเหลืองกรอบค่ะ มีกลิ่นหอมออกมานะคะ พอเหลืองกรอบดีแล้ว เราก็นำหมูที่หมักไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ในขณะที่เราผัดหมูนะคะ กึ่งสุกกึ่งดิบค่ะ เราไม่รอช้านะคะ ใส่เต้าหู้ยูนานลงไปเลยค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึงเพื่อให้เต้าหู้ไม่แห้งมากนะคะ แล้วก็ปรุงรสอีกนิดนึงค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ จนเต้าหู้เหลืองและหมูสุกอย่างดีแล้วค่ะ เราไม่รอช้าเลยค่ะ ใส่พริกไทยอ่อนลงไปเพื่อให้กลิ่นหอมนะคะ แล้วก็น่าทานยิ่งขึ้นค่ะ จะสังเกตได้ว่ามีน้ำผุดๆขึ้นเป็นสีเป็นน้ำซอสนะคะ เนื่องจากเต้าหู้คายน้ำออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานเลยค่ะ ตั้งโต๊ะรับประทานได้ทันทีค่ะ
What a wonderful.